มีการผสมผสานความเป็นไทยกับชาติอื่นๆไหมคะ
มีครับ ตัวนี้เป็นร้านหม่าล่าของเราเป็นหม่าล่าทอดครับ
หม่าล่าทอด
รูปแบบจะเป็น จากประเทศจีนครับ คือเมืองเสฉวน
ทำไมถึงเลือกขายอาหารชนิดนี้คะ
อ๋อตอนที่มันเปิดตลาดอ่ะไอ้พวกสเต็กอะไรมันยังไม่มีพี่ก็เลยเลือกเปิดสเต็กตอนแรกพี่เป็นอาหารญี่ปุ่นก่อนครับผมเป็นซูชิ
ร้านที่พี่ขายเนี่ย ปกติแล้วมีกลุ่มลูกค้าชาวต่างชาติมาบ้างไหมคะ
มีค่ะ มีลูกค้าประจำก็มี
อ๋อค่ะส่วนมากเป็น มาจากประเทศไหนคะฝั่งยุโรปใช่ไหมคะ
ไม่แน่ใจไม่ได้ถามแต่ว่า speak English กันอยู่
อ๋อค่ะ
อิทธิพลของชาวต่างชาติมีผลกับอาหารยังไงคะ
ก็คือต่างชาติเขาจะทาน อาหารรสจืดเนาะแต่ว่าอย่างบ้านเราจะกินรสจัดเราก็ค่อยปรับสูตรไป แต่ว่าถ้าเกิดมีลูกค้าต่างชาติมาเขาก็จะแบบ สั่งสำหรับเขาแบบนี้ค่ะหมายถึงว่าก็อาจจะลดปริมาณซอสลงหรือว่าไม่ทำเผ็ดให้เขา
มีอาหารอะไรที่อยากแนะนำให้ชาวต่างชาติรู้จักไหมคะ
ส้มตำครับ อร่อยมากๆ แซ่บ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 ด้วย
แล้วเคยกินอาหารจากวัฒนธรรมอื่นจากที่นี่ไหมคะ อย่างเช่นอาหารต่างชาติอะค่ะ
เคยครับ ซูชิซูชิซูชิครับ
อ๋อ ชอบไหมคะ
ชอบครับ อร่อยมาก ชอบครับ อร่อยมาก
The next day.
เริ่มขายอาหารชนิดนี้นานหรือยังคะ
ประมาณ 5 ปีได้แล้วค่ะ
โอ้
อ๋อเพราะว่าเป็นธุรกิจของทางที่บ้านเขาทำต่อกันมาค่ะ
ปกติมาตลาดที่นี่บ่อยไหมคะ
ค่อนข้างบ่อยค่ะ
ปกติซื้ออะไรคะ
ปกติถ้าตอนเย็นจะมาซื้อส้มตำแต่ถ้าแบบเล่นกีฬาจะมาซื้อพวกน้ำพวกผลไม้ค่ะ
แล้วปกติถ้ามาซื้ออาหารอะไรคะ เป็นอาหารต่างวัฒนธรรมมีไหม
มีค่ะ ส่วนใหญ่จะมาซื้อเคบับค่ะที่เป็นอาหารตุรกี
อาหารตุรกีนะคะ
แล้ววันนี้คิดว่าจะมาซื้ออะไรไปทานคะ
วันนี้ว่าจะมาซื้อส้มตำแล้วก็ของหวานนิดนึง
มาซื้อผัดไทยค่ะ
มาตลาดนี้เนี่ยพบเจอชาวต่างชาติบ่อยไหมคะ
ก็มีเจอบ้างค่ะ ก็จะเจอคนเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็จีน
ก็จะเจอเหมือนกันค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเจอคนจีนแล้วก็เกาหลีค่ะ
ลูกค้ารู้สึกยังไงคะเมื่อได้ลองชิมอาหารต่างวัฒนธรรมที่ไม่คุ้นเคยค่ะ
รู้สึกแปลกใหม่แต่ก็รู้สึกว่า น่าลองแล้วก็อร่อยดีค่ะ
รู้สึกแปลกเหมือนกันค่ะ แต่ก็อร่อยค่ะ
ค่ะ